ไปกันที่ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยในเอเชียนเกมส์ซึ่งทัพนักกีฬาไทยก็ตั้งเป้าเบื้องต้น สิบห้า เหรียญทองครับ งานแถลงข่าวความพร้อมของทัพนักกีฬาไทยที่จะเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง แปด ตุลาคมครับวันนี้ก็เป็นแถลงข่าวครั้งที่ หก ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ในส่วนของสมาคมกีฬายิงปืนนะครับนายสกลวรรณพงศ์นายกสมาคมก็เปิดเผยถึงความหวังว่าครั้งที่แล้วได้มาหนึ่งเหรียญเงินครั้งนี้มองไปที่สองเหรียญทองความหวังสูงสุดก็อยู่ที่ธัญพรพฤกษากรแม่นปืนสาวไทยครับ ขณะที่บาสเกตบอลหญิงของไทย ซึ่งได้หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับจากทีมสามคนความหวังในครั้งนี้ก็ประเภททีมหญิงมีการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่ครับก็คาดไว้ที่หนึ่งเหรียญทองแดงไว้ก่อนนะครับ ขณะที่นายยุทธนาหยิมการุณอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกว่าฟุตบอลเอเชียนเกมส์ไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์ทีมชายจึงประสบปัญหาในการเตรียมทีมไม่สามารถเก็บตัวแบบยาวๆเหมือนชาติอื่นได้ครับซึ่งทีมชายก็เจอสายแข็งครับทั้งเกาหลีใต้คูเวตบาเรนซึ่งเป็นทีมใหญ่ในระดับเอเชียทั้งสิ้นครับจะพยายามเข้ารอบหวังว่าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายส่วนทีมหญิงมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับลุ้นเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ขณะที่นาวาเอกยุทธนาอักษรศรีผู้จัดการทีมกีฬาเรือใบ ก็เปิดเผยว่าทีมชุดนี้เก็บตัวทั้งในและต่างประเทศส่วนความหวังก็ตั้งไว้ที่หนึ่งเหรียญทองจากหม่อมหลวงเวคาพานุพันธ์ ซึ่งเพิ่งจะคว้าแชมป์โลกในรายการเยาวชนชิงแชมป์โลกที่กรีซมาได้ครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังหวังอีกเหรียญทองแดงครับขณะที่ไคบอร์ด ซึ่งคล้ายกับร่มชูชีพ ไคบอร์ดชายนั้นก็หวังไว้ที่หนึ่งเหรียญทองแดงครับส่วนไคบอร์ดหญิงลุ้นหนึ่งเหรียญเงินสรุปทีมเรือใบทีมชาติไทยตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินสามเหรียญทองแดงครับ ขณะที่สมปราดผลชูนายกสมาคมกีฬากาบัดดี้แห่งประเทศไทยบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่หวังที่สุดครับโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับใช้ความคล่องตัวได้ดีโดยมองไปที่หนึ่งเหรียญทองขณะที่นายเฉลิมฉานยศวิริยพานิชรองเลขาธิการสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทย ก็บอกว่าส่งแข่งสามประเภทโดยเก็บตัวอยู่ต่างประเทศทั้งหมดครับความหวังในครั้งนี้ตั้งเป้าที่สองเหรียญทองแดงจากทีมศิลปะบังคับม้าและทีมอีเวนติ้งนอกจากนี้ก็ลุ้นเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากกระโดดข้ามเครื่อง กีดขวางครับซึ่งจะมีชนกพรกรุญยทัศน์ลงแข่งขันครับขณะที่อารันหอมระรื่นผู้ฝึกสอนสมาคมกีฬาวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยตั้งเป้าไว้ที่สองเหรียญทองแดงส่วนสมาคมกีฬาเรือพายก็หวังไว้ที่เรือกันเชียงสามเหรียญทองแดงแคนูคายักหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดง ส่วนเรือยาวมังกรก็หวังหนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงครับ นายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็บอกว่าสำหรับความคาดหวังสิบห้าเหรียญทองถือว่าน่าพอใจครับและมองว่าน่าจะใกล้เคียงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ขณะที่สรุปงาน มี เดอะ เพรส เอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ทั้ง เก้า สมาคม ในรอบที่ หก นี้ตั้งเป้ารวม ห้า เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สิบห้า เหรียญทองแดงรวมการแถลงข่าวทั้งหมด สี่สิบแปด สมาคมกีฬาทัพนักกีฬาไทยตั้งเป้าไว้ที่ สิบห้า เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน สามสิบหก เหรียญทองแดงครับ